ช่วยกวักมือพี่อันมาดูจิ้งจกด้วยเร็วๆ พี่อัน
ได้ไหมคะ
ไหนจิ้งจกไปไหนแล้วล่ะ จิ้งจกไปหาจิ้งจกก่อนไป ไหนจิ้งจกอ่ะลูก จิ้งจกไปแล้วนะ
เอาค่ะนี่ก็บอก
ขอบคุณค่ะ อะไรอ่ะ จิ้งจกไปไหนแล้วนะ ไหนไปดูเทียบไปดูหน่อยเร็ว มานี่มานี่เลยพี่จิ้งจก เอาเรียกจิ้งจกจนไอซะแล้ว เอามานี่มานี่ ไหนเรียกมาสิเรียกพี่จิ้งจกมาเร็ว มาเร็ว มาเร็วมาเร็วพี่จิ้งจก มาองอิงเร็วๆ มาหาพี่เร็ว มา ไปดูนู่นไปดูนู่นไป แอบเสร็จแล้วจิ้งจกเอานั่งกันดูสิโอ้ยไหนจิ้งจกล่ะเรียกลงมาเร็วไปไหนแล้ว แอบจิ้งจกอ่ะแอบซะแล้วอ่ะลูก จิ้งจกแอบซะแล้วพี่อันช่วยเรียกให้น้องหน่อยเร็ว เรียกจิ้งจกให้น้องหน่อยเร็ว โอ้มานี่มานี่มานี่
พี่กับข้าวใส่พริกไทยด้วย
โอ้พี่อันทำกับข้าวอยู่เหรอคะ
เล่นเล่นเล่น
อีกอ่านหนังสือเหรอลูก พี่อัน โอ้เจ็บตรงไหนลูก เจ็บตรงนั้น แล้วนี่ป้าถ่ายวิดีโออยู่ในตัวเองร้องเสียงดังเบานิดหนึ่งลองร้องเสียงดังๆหน่อยสิคะ โอเคนั่นเอง ร้องอะไรขี้หมาเท่านั้นล่ะ โอ้อิงทำน้องเมื่อไหร่ล่ะเอาไปแล้วก็ไปเข็นมันทำไมอีกอันนั้นน่ะ ดูสิดูสิโป๊โป๊จะตาย โป๊ไหมอ่ะ เอาอิงอ่านหนังสือให้พี่ฟังหน่อยไป นกกระจอกเหรอลูก
นกกระจอกอ่ะ นกกระจอก
ไหนบอลอยู่ไหน ไหนลูกบอลอิงอิง
พี่แบบไม่เอาแล้วนะ หมูอ้วน อยาก มาพูดนะ
หมูอ้วนอยากผอม ดูอะไรอิงอิง อิงดูอะไรคะ ดูนกอ่ะ นกมีไหม
เต้าจีตะปูเนี่ย
สีชมพูเลย
ไม่ยอมกินข้าวนะ
โอ้นะอุ๋งอิงนะเจ้าสีชมพูตัวสีชมพูเนี่ยชื่ออะไรแล้วตัวสีชมพูนั่นน่ะ
ไม่ออก
จำไม่ได้แล้วชื่ออุดอีทไหมอ่ะ ใช่อุดอีทจริงๆด้วย
อ้วนไม่อยากกิน
หมูอ้วนไม่อยากกินข้าวก็เลยผอมแล้วเป็นยังไงคะ ก็ต้องเข้าโรงพยาบาลใช่ไหมล่ะ แล้วพี่แอนอยากเข้าโรงพยาบาล
เป็นสีขาวขาว
โอ้ตัวซีดเป็นสีขาวเลยสิ
เต้าอิด
เจ้าอุดอิด
เต้าอิดไม่ตกไทย ตรงยิด หาตัวอื่น ให้ต้องรอ ไปนำผล
เลยคะโอ้อ่านหนังสือเก่งจังเลยอ่านหนังสือได้เป็นเล่มเลยนี่นะ
จะไปอะไรอย่างเงี้ย
อิงไปไหนอิง
โอ้เนี่ย
เอา
มาคุณ
เอาคุณครูอ่านให้ฟังนู่นไปไปคุณครูอ่านให้ฟังอ๋ออ่านตรงกอไก่ตรงนี้อีก
อ้าว
อ่านกอไก่ตรงนี้อีกเหรอเอาอ่านให้ฟังดูที่อิงอิงกช2261 2261ไหม อ๋อเลข2ด้วยไหน ไหนล่ะ หนูไปอ่านที่พี่อันหนูไปหนูพี่อันนั่งเรียบร้อยนู่น อาเจ้ยอาเจ้ย ทำอะไรอะทำอะไร
มา มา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  เอ้ยมดค่ะ
อ๋อทำไมขา อ๋อมดอ่ะลูกไปดูมดพี่อันหน่อยไปนู่นมดที่พี่อันไป ไหนไปดูหน่อยที่มดอยู่ไหน เอ๊ะไปดูมันมาเร็ว มาดูมดหน่อยมาเร็ว มา ไหน
ได้มันถูกอ่ะ 1 1 100นี่อะไรคะ
บอใบไม้ทับถมค่ะ
นี่อะไรคะ
บอใบไม้ทับถมเหมือนกันค่ะ
เอา
สองตัวเหมือนกันเลยเห็นไหม ใช่ไหมลูก
นี่อะไรอ่ะ
เลข7เลข2เลข8เลข1ค่ะ มีไหมอะลูก
โอ้ไม่มี
ไม่มีเห็นกอไก่กับชอชิงค่ะ อิงอิงทำอะไรลูก
นี่ตุ๊กตาบอกยังไงป๊าป๊า
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ไอพี่นะเดี๋ยวพี่เยอะมาก
ได้
ไม่ได้ค่ะไม่ได้พี่กูตูจังหวะนะ
งั้นคุณครูต้องกวาดให้ก่อนนะ มันเหลวเลย
โอ๊ยไม่ได้ไม่ใช่ก่อน
อะไรลูก เหม็นก้นสิไปเปิดของน้องทำไมล่ะ นั่นแหละตัวเองอัด อาจารย์ อ๋อไม่เป็นไรน้องไม่ต้องไปกวาดได้ลูกน้องกวาดที่น้องไม่ยืนอยู่ไงคะ คุณครูกวาดขยะให้แล้วนะคะลูก งั้นกวาดก็กวาดแบบนั้นเนอะขยะ กวาดข้างนอกสิออกไปข้างนอกให้หมดสิคะ
หนูกลัวปะมุม
แมงมุมป๊าป๊าไล่ไปแล้วลูก
ฮะ
ป๊าป๊าไล่ไปแล้วค่ะแมงมุม
ป๊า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  หนูอยากไปตรงนี้เลยนะคะ
อิงใส่รองเท้าอ่ะลูก
ไปที่กล่องกันได้เลยค่ะ
ใส่รองเท้า สวยจังเลยนะอิงใส่รองเท้าสวยไหมตัวเองเดินได้ไหมอะรองเท้าสวยได้เดินได้ไหมลูก อุ้ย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 กิ่งกิ่งอ้าวแอบดูอะไรกันอีกอะ พี่อันแอบไว้เหรอลูก พี่อันแอบไว้เหรอคะ พี่อันเอามากวาดแอบเอาไว้ละสิ
พี่ก้า
ระวังอะไรนะเดี๋ยวจิ้งจกอยู่ใช่ไหมจิ้งจกหรือเริ่มแมลงสาบอยู่ใต้นั้นน่ะ เดี๋ยวมันก็ออกมาอีกป้าป้าอุตส่าห์ไล่ไปให้อ่ะ
ไม่มี
อิงทำอะไรลูก
ตบหน้า ไป เดี๋ยวเราไม่อยากได้พี่
ลูกบอล โยนลูกบอล เสียงอะไรเนี่ย ไปเอามาสิคะเอากลิ้งไว้ให้น้องหน่อยกลิ้งลูกบอลไว้ให้น้องหน่อยสิ
ใคร สุกเดือสุก สุกเดือ
อะไรอะหญิงหญิง อะไรอ่ะอ่ะเอาเอะ
มือเน่เน่ ค่ะ น่
หืม
ป้า